สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมควายครับ
เบอร์โมลมุน
ควายงามๆครับ ควายงามๆครับไซส์สวยๆครับนี่ ตัวผู้ก็มีครับตัวผู้ นี่เป็นเออ โอ้สวยงามครับ นี่ ควายไซส์งามๆครับตัวผู้ครับน่าจะอายุประมาณ
สามปีครับ
สามปีนะครับสามปี
สามปีสองเดือน
สามปีสองเดือนทายาท เป็น
มันเป็น
มันเป็นวัวไอเป็นเป็นควายไทยใหญ่ใช่ไหม
ไม่ทราบพ่อ
<laughs> เพราะว่าควายผมไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ครับแต่แต่ดูทรงก็สวยนะครับนี่สวยสวยงามครับสวย
สวยครับ สูงยาว
สูงยาวเป็นพ่อ
อายุยังน้อย
เอาไปคุมฝูงได้สบายๆเลยครับนี่ สบายคุมฝูงได้สบายๆครับ
แข้งขาใหญ่
ถ้า แข้งขาใหญ่ดูแข้งขาดูลึง
หน้าตาหล่อเหลาครับ
หน้าหน้าตาหล่อเหลาเขานี่สวยเลยทีเดียวครับดูกกกกหาง โอ้เชื่องด้วย
หางใหญ่ครับเชื่องครับ
กกหางใหญ่ ท้ายท้ายก็กว้างอยู่ครับนี่ อืมสวยครับ ท้ายสูงประมาณโอ้สูงครับนี่ สูงประมาณประมาณเกือบร้อยสามสิบบวกร้อยสี่สิบแล้วมั้งนี่
ร้อยสี่สิบ
เกือบร้อยสี่สิบ
เนี่ยพวกคนมี ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่โอ้ย้อนแสง สวยครับนี่นะกีบเท้า
ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบ
ข้อขา
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้า
หนึ่งร้อยสี่
ร้อยสี่สิบห้า
เป็นร้อยสี่สิบบวกหนาๆใหญ่ๆนี่
ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับเนี่ย
ครับ ไปคุมฝูงสบายๆเลย ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ที่เก้าหมื่นครับต่อรองได้
เปิดไว้ที่เก้าหมื่นครับต่อรองได้ครับเป็นควายตัวผู้สวยๆครับแข้งขาดีครับ หนาๆใหญ่ยาวครับ โอ้ หน้าก็หล่อครับนี่ หน้าก็หล่อดูหน้า โอ้หน้าหล่อใช้ได้ครับดูข้อขา โอ้ เชื่องด้วยครับนี่ นี่ หนาครับ อืม ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญ เก้าเจริญเพชรผู้ สวยครับนี่ ตัวแม่นี่ก็เปิดใช่ไหมนี่
เปิดหมดแล้วครับ
อ่าตัวแม่นี่เท่าไหร่นี่
ทั้งเหมาทั้งสามตัว
อ๋อเหมาสามตัวเนาะ
เปิดสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามตัวครับ แม่นี่มีลูกสามลูกสามในท้องนะครับนี่ แม่ สวยๆครับ แม่นี่ไอ สายเลือดใบหยกบ่
ไปยก
แม่สายเลือดใบหยกครับนี่ เอ
ทับเบิ่มพันล้านไว้เก้าเดือนกว่า
ไอ ทับเบิ่มพันใบในท้องคือเบิ่มพันล้านนะครับนี่ดูดู นมก็เริ่มจะ บวมแล้วนะครับนี่ ประมาณสิบเดือนกว่าก็น่าจะคลอดครับ สองมือสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันต่อรอง โลกโลกตัวผู้เป็นโลกก้าวเจริญครับ ให้มันเดินหน่อย เดินไป เดินดูเออ ให้มันได้มันเดินไป นี่ครับลูกตัวผู้นี่ก็เป็นลูกก้าวเจริญครับนี่ไอ้ตัวนี้มีใบมีหลอด ตัวเมียนี่เป็นลูกดาวซีพีครับ ดาวซีพีครับนี่เป็นตัวเมียแม่ตัวตัวเมียควายสาวครับควายสาวสวยครับนี่ ดูครับ
สาวอายุสองปี
สองปีนี่โอ้สวยมากครับนี่
สูงร้อยสามสิบกว่า
อืม ดูครับ โอ้สวยครับข้อขากีบเท้าใช้ได้ครับ อ่าไปโน่นแล้ว นี่ครับ อืมโอ้สายใหญ่ครับ นี่ สายสวยๆงามๆครับ นี่ครับท่านใดที่สนใจก็มาดูควายตัว ตัวจริงครับที่บ้านตาอีครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในคลิปหรือว่าในภาพอาจจะ ดูแบบคมชัดครับในมาดูตัวจริงก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับตัวจริง นี่ เอาไปฮัดมีเลย มานี่โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ สวยงามครับ คู่นี้ ขอเบอร์ติดต่อครับเจ้าของควายเลยครับนี่ ขอเบอร์หน่อย
เองไม่จำหรอก
<laughs> อาจจะจำไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดคิดหลายเรื่อง ไหนจะเรื่องเมียครับ
จำเลย
<laughs> โอ้ทุ่มหัวครับนี่ โอ้เหมาะสำหรับไปคุมฝูงครับควายตัวนี้ งามครับ ใหญ่หนาสูงครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
เจ็ดเจ็ดสองหก
เจ็ดเจ็ดสองหกครับ
ท็อป
ท็อปครับ อ่า นี่ครับ โอ้ มันหนาดีจริงๆตัวนี้
เบิ่มมุกมันเบิ่ม
หน้ารอรอเล้าครับดูครับ เขาก็สวย แข้งขาก็ใหญ่ สูงใหญ่หนาได้หมดครับนี่ ลองไปตัวคัดทัดตรงกรอยมีเตาเนี้ย
ตรง
เราต้องบิดบิดเทียบตรงมีตรงมีเลยเอาไปเทียบดูกับตัวเมียหน่อย ให้มันอยู่ข้างๆข้างหลังกันนะ เอามาดึงตัวเมียมา
ดำดำ
ดึงมาเออให้มันดึงให้ไปตัวผู้มันอยู่ข้างหลัง ให้มันเทียบกันดูนี่เป็น เอา
มีเตียบเจียง
ไหน เอาลงกรอยชั่วโมงลงกรอย
ที่มันนู่น อีกเดิน
<laughs>
เอ้ยเจ๊เป็นไง
นี่ครับ โอ้หนาครับ นี่ครับ ดูแบบชัดๆเลยครับ โอ้ ตัวผู้นี่สูงกว่าตัวเมียตัวนี้นะครับนี่ สูงกว่าเยอะเลยครับนี่
ร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหก
เออ โน่นลูกไปโน่นแล้วไม่ได้ดูลูก ให้มันเดินเลยเออเดินไปก็มีอะไร เดินไปเออ นี่ นี่เชื่องด้วยครับนี่
ล็อกชื่อเนี่ยมีชื่อนี่ก็
นี่ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ